พัฒนพงศ์จะพาไปชมครับ กับอัจฉริยะก่อนกาล 500 ปี Leonardo da vonci ดาวินชีเกิดที่หมู่บ้านในหุบเขาทัสคานีที่ชื่อวินชี ริมแม่น้ำอารูโนนอกเมืองฟลอเรนซ์ในปี 1452 ชื่อดาวินชีที่เราเรียกกันนั้น มาจากชื่อบ้านเกิดของเขา หาใช่นามสกุลของเขาไม่ โดยชื่อเต็มของเขาคือ เลโอนาร์โด ดิ เซอร์ปิโอ ดาวินชี แปลได้ว่าเลโอนาร์โดลูกชายของปิเอโรแห่งเมืองวินชี ความสุขที่สูงส่งที่สุด คือความรื่นรมย์จากการได้รู้ Leonardo da vonci 1452 ถึง 1519 เมื่อคุณนึกถึง Leonardo da vonci คุณคงจะนึกถึงภาพของโมนาลิซา ภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ภาพ The Last Supper แห่งโบสถ์ซานตามารีอาเดเลกราซิเอ เมืองมิลานอิตาลี ที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน หรือจะเป็นภาพซัลวาทอร์ เมนดี ภาพวาดที่แพงที่สุดในโลก 15,000 ล้านบาท Leonardo da vonci จึงน่าจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก แต่การวาดภาพเป็นเพียงความสามารถอย่างหนึ่งเท่านั้น ตัวเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นศิลปิน เมื่อเขาส่งจดหมายถึงผู้ปกครองเมืองมิลาน เพื่ออธิบายความสามารถของตัวเขาเองขณะกำลังหางานทำ เขาได้ระบุทักษะ 10 อย่าง แต่กลับบอกเพิ่มไปในภายหลังว่า ตัวเขาสามารถวาดภาพได้ รวมถึงการเล่นดนตรีด้วย เหตุผลที่งานศิลปะของดาวินชีดูสมจริงและมีรายละเอียดมาก มาจากการที่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาวิทยาศาสตร์ และนำสิ่งที่ได้มาใส่ไว้ในภาพที่น่าทึ่งเหล่านั้น นอกจากนี้ลีโอนาร์โดยังเป็นผู้ที่มีความสามารถระดับเป็นเลิศในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ดาราศาสตร์ หรือศิลปศาสตร์ เขาได้ออกแบบสิ่งล้ำยุคต่างๆ ไว้มากมาย เช่น ร่มชูชีพ เลนส์ รถถัง อุปกรณ์ดำน้ำ ไปจนกระทั่งเครื่องบินและอื่นๆ รวมไปถึงความรู้ทางแพทย์ที่ล้ำสมัย จนเหมือนว่าเขานั้นเป็นคนที่เกิดก่อนยุคของตัวเองไป 500 ปี